กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์วันนี้เราก็ ประจำปีของของเดือนตุลา ประจำปีของเดือนตุลานะครับ แล้วก็มานั่งเราก็มานั่งทัวร์เล่นกับงาน TGS กันต่อกันสักหน่อยนะครับกับปีของสองศูนย์สองห้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะมาถ่ายบรรยากาศในงานแล้วก็คอสเพลย์นะครับ ว่าวันนี้แบบว่าในงานนี้มันมีอะไรกันมั่งนะครับ เอาเถอะแต่ว่าวันนี้คนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับฉะนั้นก็คนน่าคนก็เยอะๆเป็นพิเศษหน่อย เออ เจ้าไปคอสคนคอสเกนชินนี่ก็เยอะเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมมาไปหาเวลาเดี๋ยวผมไปซื้อตั๋วอะไรสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวขอตัดภาพก่อนโอเคก็มาช่วยก็มาช่วยพี่บุ๊คถ่ายถ่ายดอมมากันสักหน่อยนะครับไอเชียโอ้โห ก็นะพลังแห่งพลังแห่งมาครับโอ้โห เออโอเคถ่ายวิดีโอไปด้วยครับ เรียกได้ว่ามาเยอะมากครับ และแถวนี้ก็คือคือคนนาคนชอบคนเสพมาครับ <laughs> โอ้โหแอบถ่ายยากอยู่เนี่ยพี่ก็ใส่มาด้วยส่วนละพี่ก็เล่นมาด้วยไม่ใช่ปะ
เล่นที่ชอบเนี่ยมายาโนท็อปกัน
เออ อ้อยเดี๋ยว ไปฝั่งนี้ดีกว่าแม่ง เออเยอะ โอ้โหคนแม่งเยอะจัดเลย
เราเก็บไม่หมด
โอเคขอถ่ายเป็นวิดีโอแทนแล้วกันคนแม่งเยอะจัด
คนที่เลยยี่สิบสี่อ่ะ
เออ
นี่ครับ ไม่ไม่เราการไม่ได้เก็บไม่หมด
อืมโอ้จะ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  อืม หนึ่งสองสาม โอเคก็ อืมผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถเข้าไปถ่ายในงานได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้นี่ก็ อันนี้ผมว่าเพราะว่าได้รับข่าวมาว่า วันเสาร์นี้เป็นเป็นวันสุดท้ายของงานของงานในนี่นะครับ ของของกิจกรรมของของของแก๊งมานะครับ ทำให้แบบว่าตอนนี้คนเข้าซื้องานนี่แบบว่าได้ได้ว่าต่อแถวกันเป็นแบบว่าตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะโอ้โห <coughs> ซึ่งผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าถ้าถ่ายไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคิดว่าจะรอแบบว่า อาจจะมาถ่ายที่วันอาทิตย์ก็ได้ จะได้แบบว่าไปเก็บบรรยากาศในงานเก็บตกบรรยากาศในงานต่อได้ได้นิดหน่อย ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าระหว่างรอนี่ก็ไปถ่ายบรรยากาศกลุ่มคอสเพลย์เล่นสักหน่อยนะครับอ่า ไปทำอย่างอื่นก่อนตอนนี้ ระหว่างนี้ผมก็รอแบบว่าให้คิวมัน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 แบบว่าซาลงก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวิ่งไปเดี๋ยวค่อยไปซื้อซื้อตั๋วอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับเออ อ่าเจ้าไปก็ คือเมื่อกี้นี่แบบว่าด้อมม้าด้อมม้านี่แบบว่าคนเยอะมากเลยอ่ะแบบแม่งคนถ่ายประมาณสิบยี่สิบคนอ่ะ แล้วคนคอนมาในประมาณสักประมาณผมผมนับผมได้นับได้ประมาณสี่สิบคนพอได้อ่ะ โอ้โห แบบเยอะมากอ่ะ แล้วก็แล้วภายในงานนี่เหมือนจะแบบมีกิจกรรมของซุ้มม้าอยู่ด้วยก็ไม่แปลกเลยที่ว่าทำไม ทำไมแบบว่าคนมาถึงมาต่อคิวกันเยอะขนาดนี้อะนะ คือแบบว่าตอนนี้แบบว่าด้อมม้ากำลังมาแรงอะนะ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันนะ โอเคผมถ่ายคุณแป้งมาวิวเจอ เชี่ยนี่มันสิบแก้ม สิบแก้ม ขออนุญาตครับ โอเคถ่าย อืม โอเคอืมเอาไปดูเอาไปด้วยเดี๋ยว โอเค เป็นสปายอยู่คนเดียว หนึ่งสองสาม ตัวหนึ่งนะขอปรับแสงก่อน โอเคครับหนึ่งสองสาม ผู้คนเยอะเว้ยเดี๋ยวหนึ่งนะ โอ้ยเจ็ดเค ว่าได้ซื้อบัตรแม่งปาไปสามโมงโอ้โห แม่งคือแบบว่าแถวแม่งยาวโคตรๆเลยอะแม่งต่อนานชิบหายเลยก็แล้วแต่ตอนนี้ผมได้บัตรมาแล้ว เออโอเคได้เวลาไปทัวร์บรรยากาศภายในงานกันสักหน่อยแล้วกันนะ เผื่อมีคนน่าเผื่อมีคนสนใจอะเนาะ อืม อะไรวะเนี่ยบิ๊กบิดเหรอ เออ VTuber ใหม่เลยวะเนี่ย ก็ไม่ถึงน่าจะ น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์เออ ก็ไปหน้าตาเหมือนซาดาเอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนนี้โอ้โห เออ ไอ้นี่มัน VTuber เลยวะเนี่ย อืมตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มขายพวกโน้ตบุ๊กกับกับซุ้มของเสียนะเนี่ยเออ ก็สี่ ซุ้มแคปคอมโอ้ มี Resident Evil ด้วยเออ ไปซุ้มมาเล่นฟรีด้วยตรงนี้อืม เออโอเคก็แวะมามาซุ้มมาโคโยเวิร์สสักหน่อยแล้วกันมา มาทำอะไรเล่นๆหน่อย เฮ้เหมือนมี impostor มาหนึ่งคนเลยฮะ แต่แถวก็ยาวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห อืม PlayStation เออ โอ้ยแค่ อินเดียแหละ อืมเกมอินดี้กันเหรอเดียว น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลาย character ด้วยนะคะก็มาร่วมสนุกนะคะเล่นเกมแบบจริงจังได้หรือว่าจะมา
เกมนี้เหมือนสกูลโซเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ มา เรามาตรงไหนดีคะตรงน้องๆโอเค เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ดูกันไปแล้วค่ะว่าในบูธไทยเคมีแอนนะคะมีโซนไหนน่าสนใจคือน่าสนใจทุกโซนเลยทั้งโซนทั้งสนามนะคะนะคะที่มีเรื่องของคณะที่เอ่อสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะเกมโดยเฉพาะนะคะแล้วก็มีน้องๆจูเนียร์เป็นน้องๆนักเรียนมหาลัยเรื่องของเกมนะคะก็ไปลองเล่นนะมีจูเนียร์แล้วก็มีซีเนียร์ด้วย สี่สิบสอง เกมด้วยกันคือเมื่อสักครู่นี้นะคะไปลองดูแล้วโอ้โหไอเดียคนไทยคือแบบสุดยอดมากค่ะไม่คิดนะคะว่าเกมไทยจะน่าเล่นขนาดนี้ภาพก็สวยอนิเมะก็ดีเรื่องของการเล่นเนี่ยก็น่าสนุกมากอันนี้แจกใช่ไหมจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงแจกของรางวัลจากค่ายเยค่ะ
โทษโทษที โอ้ แล้วมีอาร์เทีย โอ้น่าสนใจครับ ลองเช็คราคาหน่อยครับ interesting ร้อยพันบาท โอ้โห เออเราไปสายไปโซนไปดีกว่าเนาะ นี่บันไดเออ ฮีโร่อะคาเดมี่โอ้โห
They'd be very happy if somebody else made it.
เออซุปเลเซอร์ไนท์แมร์ว่ะ
So what's Soldier Boy's deal? Is he the assassin?
อืมซุปเลเซอร์ไนท์แมร์ โอ้โห โอเคโปเกมอน โอเคก็ตัว gen สองสองตัวแต่ว่า ตัว gen ตัว gen ธาตุไฟตัวนึงไปไหนวะวะ วะ เด็ดวะ โอ้โห <laughs> น่ารักจริงแล้วเดี๋ยว เออโอเคนี่สุดตัดตีเจอเดี๋ยว เออเดี๋ยว อืมสกินอีกสองเออเยอะ ขออนุญาตนะครับอ่ะ สามสองหนึ่ง ขออนุญาตนะครับอ่า ขออนุญาตนะครับอืม <coughs> เอาครับ สามสองหนึ่ง วันนี้ก็น่าเสียดายหน่อยที่แบบว่าผมมีเวลาเที่ยวแค่นิดเดียวเองครับต้องไปทำงานการดึกต่อ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็แบบว่า เดี๋ยวผมทำการแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจัดเต็มอีกทีวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอขอทำการพักขอทำการพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับกราบเงาเงา